สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วง Hangout ของตีสิบเดย์มาแล้วคุณผู้ชมครับ กับผมแดนนี่พิชาพัฒน์ครับ
และดาวณัฐพัฒน์สอนนะคะ วันนี้บอกเลยว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยรับรองว่าเฮฮาสนุกสนานกันแน่
ใช่ สนุกกัน โอ้โห คู่นี้เป็นคู่ซี้กันต่างวัยประมาณ ยี่สิบ กว่าปีอ่ะ
ๆซึ่งเราบอกเลยนะว่าหลายๆคนเนี่ยมีคำถามอยู่ตลอดเลยว่าเขามาซี้กันได้ยังไงแล้วซี้กันจริงหรือบางทีแอปตีกัน
เออ ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเราไปเจอกันกับแขกรับเชิญของเรากันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญที่เขาบอกกันว่าเป็นคู่ซี้ต่างวัย หลายๆ คนอยากจะรู้มากว่าเรื่องราวของเขาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยกับลุงรงจตุรงค์โพธารามนะคะ แล้วก็แจ็คแฟนฉันค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับคุณดาว สัวัสดีครับพี่แดนันี่สวัสดีครับพ่อตา
บสวัสดีคร บ
เอ้ยพ่อตายอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
เริ่มเลยเหรอ
เฮ้ย
เอาเลยป่ะ
พ่อมาคู่กันไงพ่อทำไมอ่ะ
อืม
ไม่เหมือนเดิมเหรอ ฮะ
<laughs> แล้วมาสนิทกันได้ยังไงอยากรู้มากเลยอันนี้
ใช่
ไม่ได้สนิทเลยครับไม่ ไม่ได้สนิทเลยครับ
<laughs>
ไม่ได้สีไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยครับแต่มีการติดต่อเชื่อมต่อกันอยู่ตลอดเวลาเท่านั้นเอง
มันเป็นความบังเอิญที่ทำให้ต้องเจอบ่อย
แล้วเวลาเล่นกันเหมือนสนิทแต่จริงๆแล้วไม่ได้คิดอยากจะสนิทเลยครับ
นี่ก็คือความจำเป็นทางด้านการงาน
อ่าถ้าเกิดการแสดงหรืออะไรโอเคได้เออมามาเจอกันอะไรได้แต่ถ้าเกิดอยู่เฉยๆธรรมดาธรรมดาไม่มีการไปแจ้งไปเจอกันที่นี่ไม่มีครับ
อืมอืม อืม
อ่า
อ๋อ
แล้วตกลงสนิทกันจริงขนาดไหนเนี่ยแจ็คฮะ
คือผมอาจจะชอบลุงลงตอนเล่นละครด้วยกันหลวงต
เออ
อืม
า
ไม่ใช่เรื่องหลวงตาหรอกเริ่มตั้งแต่มันเป็นไอ้แจ็คแฟนฉันไปเจอกันที่งานงานหนึ่งเราเดินผ่านไอ้นี่หันมามองเลยมัน
โอ้โห
อุ้ยตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
อ่
จริงเห
ตั้งแต่
า
รอยักคิ้วเลยเหรอ
เด็กเลยเหรอ
อ่ายักคิ้วกวนกวนกวนน่ะกวนน่ะ
คือเป็นคนเด็กเป็นเด็กเด็ก
แกโอเย
กวน
เฮ้ย
เรื่องจริงเลยเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอะติดมาจากในหนังแล้ว
อ๋อ
แล้วชีวิตจริงเราก็เป็นอย่างนี้แต่ไม่ได้คิดอะไร
อ่
อืม
คือกู
า
เจอใครเงี้ยแบบสมมุติว่าแบบเขาเหมือนเราคิดว่าเขาจะเล่นกับเรา
เหมือนเขาจะเล่นด้วย
อ๋อยักคิ้วให้
ใช่แต่จริงๆพอโตมาเนี่ยก็เริ่มมีสติ
มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่าสนิทกันมากแล้วก็เลยชวนกันไปดูบอล
มันเป็นแฟนเดียวกัน
แมนยูเชียร์แมนยู
อ๋อเหรอ
อ่าโอเค
Go let's go the Man United
แมนยูได้เต็ดโก เลยโกเลยแมนยูไน
Go let's go the Man United
เต็ด
and let's go marching up up up
คือวันนั้นเนี่ยมันเป็นแมตช์ที่แมนยูเนี่ยฮะเขาต้องจะแข่งกับเลสเตอร์
อืม อืม
อ่า
แล้ววันนั้นเนี่ยมันดันไปตรงกับวันเกิดของคุณเฟิร์นเอาความเป็นพ่อดีกว่า
ของพ่อ
บอลกับลูกเอาอะไร
กูเลือกบอลบอล
เฮ้ยจริงเหรอฮะ
ไม่แปลกไอ้เฟิร์นไม่ ไอ้เฟิร์นไม่โอนเงินให้
ไม่ได้ไม่แปลกที่ลูกไม่เลี้ยงกู
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับวันนั้น
เกิดอะไรขึ้นเล่าให้เขาฟังดิ
คือวันนั้นเนี่ย
มันเกิดดราม่าขึ้น
ดราม่า
มันดราม่าขึ้นตรงที่ว่าเราเนี่ยไปรับปากเฟิร์นเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะมีไปต่างจังหวัดจริงๆ
อืม
อืม
ไปกับแฟนแล้วทีเนี้ยพอเราไม่ได้ไปปุ๊บเนี่ยเราก็ลืมทุกอย่างเพราะเราไปโฟกัสตรงที่ว่าแมนยูเราต้องได้ไปยูฟ่า
เออ
แล้วคืนนั้นเนี่ยเฟิร์นเขาจัดวันเกิดมีมะตูมมีคุณแอร์มีเพื่อนฝูงเขาไปกัน
เออ
เราก็ลืมไปว่าเรารับปากเฟิร์นแล้วเราดันไปโพสต์โพสต์รูปภาพว่า แมนยูต้องไปให้ได้
อยู่บน
เออ
เฟิร์นก็พิมพ์มาเลยโกหกนะกะล่อนนะอะไรเงี้ย
ก็รู้ดิ เออ ก็ร่อนด้วย
กลัวเพื่อนน้อยใจ
อืม
วันรุ่งขึ้นเรามีไปถ่ายละครกับเฟิร์นก็ซื้อขนมเค้กไป
ครับ
พอซื้อไปเสร็จเฟิร์นกำลังเข้าฉากอยู่แล้วก็วิดีโอแล้วอยากดู react เพื่อนเพื่อนเนี่ย
เอ้ย เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เวลาเพื่อนเล่นธรรมชาติอะฮาก็ Happy birthday to you Happy birthday โอเคให้เพื่อนเหรออะไรอะไรออกไปออกไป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 แต่งหน้าไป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 ไกล
เออ
มีคำนี้เลยคนพิมพ์เพราะว่าเราโพสในไอจีเรา
เออ
อ่า
ทำไมถึงเป็นเพื่อนก็ไม่ควรจะพูดอย่างนี้ไปพูดอย่างนี้เพื่ออะไรนี่เหรอคำพูด ไม่แปลกใจลูกไอ้ลง
อันนี้เติม
อันนี้เติมอันนี้เติม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
ดราม่านั้นมีชื่อกูด้วยเหรอ
อันนี้เติม อันนี้เติมเองแล้วมัน
อันนี้เติมมั่นใจแหละว่ามันต้องมีคนพิมพ์แต่มันลบก่อน
เอามันลบก่อน
ไอเราเห็นนะเราก็แบบเฮ้ยในใจเราก็อยากจะตอบนะว่าแบบเอ้ยว่าแบบเป็นเพื่อนกันครับพี่ใจเย็นอะไรแต่เราไม่เคยได้รับสิ่งที่แบบคนปกป้องเราอ่ะ
อืม เราเล่นกันเออ
ก็เลยดีเลย
เรา
เรา
รู้สึกดี
ก็เลยฉวยโอกาส
เราก็นิ่งๆเรา
คนรู้สึกแย่ก็คือเฟิร์นแต่มึงไม่สนใจก็คือ
ใช่ไอ้ไอ้เฟิร์นโดนด่าแล้วเดี๋ยวมันมีดราม่าแล้วแหละอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีความรู้สึกอุ้ยเขารักเรานะอะไร
เอ้ยฉวยโอกาสเลยได้อีเวนต์
นิ่งๆเลยนิ่งๆเลยนิ่งๆให้คนรักเรา
เออ
นักข่าวโทรมาลุงลงมีดราม่าเฟิร์นกับแจ็คนะเรื่องแค่นี้มึงก็ต้องโทรมาหากูเหรอ
มันมีเรื่องเรื่องหนึ่ง
เออ
อะไรครับพี่
เออ
ว่าลุงลงบางทีเนี่ยอาจจะดูดุนิดหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
ลุงลงเขาดุไหมฮะ
คือตอนที่คนไม่สนิทเนี่ยหรือเป็นใครที่มาเจอลุงลงตอนแรกๆเนี่ยจะเกลียดเลย
อืม
อ้าวทำไมอ่ะ
โอ้จริงด้วยว่ะจริงจริง
ใช่ไหมเพราะเขามีความรู้สึกว่า
จริงเหรอ <laughs> ใจเย็น
สนิทกันไหมเหรอ
มาทำอะไรมึง
รายการนี้เราจะไม่ตีกัน
ใช่
ฮะหยิบยาว
โทษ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 เราเล่น
ไม่หรอกคือ
ไปทำอะไรให้มึง
เขาไม่รู้ไงเขาไม่รู้ว่าลุงลงอ่ะขี้แกล้ง
พี่แกล้ง
เล่น
เล่นที่แบบใครไม่รู้จักนี่เลย
เล่นแนวแบบ อะไรอะไรของมึงอะไรของมึง
แล้วหน้าเขาจริง
ไอ้นั่นไอ้นั่นหน้าเหมือนหมา ไม่รู้จะทำตัวยังไงอะแต่เราก็รู้อะเราก็รู้อะแต่เราแค่เราแกล้งได้เพราะอะไรเราอายุเยอะแล้วเราเล่นกับเด็ก
เออ ครับ
เออลุงลงก็ชอบแบบดุแจ็คบางเรื่องเหมือนกันถูก
หลาย
เออ
ไหมคะ
เรื่องเลยมีว่าสองเรื่องหนักๆที่ดู
ทำไมอ่ะทำไม
เรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องสกปรกหนึ่งเลยสกปรกนี่สำคัญมาก
สกปรกเกี่ยวกับอะไร
ปากเหม็นตัวเป็นขุยขี้กากอีกเรื่องคือเรื่องสุขภาพความอ้วนไง
อ่าเออเออ
อ๋อ
เป็นคนแนะนำมันเองนะไอ้ไอ้ตอนที่ผอมอะตอนที่มันผอมอะ
เออ ที่วิ่งหลายๆโล
เออใช่
แล้วมันก็
ที่แบบ
วิ่ง
ค้านค้านลุงว่าถ้าผอมแล้วผมจะมีงานเหรอ
เสีย character
ไม่เกี่ยวเลยการแสดง
เออ ครับ
มึงเล่นให้ดีเถอะถ้ามึงเล่นไม่ดีอ้วนเขาก็ไม่เอา
อืม
ถ้ามึงเล่นไม่ดีอะ
เออ จื้ออะไร
ชื่ออะไร
จื้อปากอะไร
ไม่อ้วนมันมันมันฮากว่าแค่เดินมาเวทีอย่างเงี้ยก็คนก็อำแล้วอ่ะสมมติส่งใครอยากเป็นเศรษฐีดิ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ชนะสิชนะสิ
ชนะสิชนะสิ
เนี่ยถามคำถามเลยเห็นไหมยิ้มแล้ว
ลุงรงออกกำลังกายหนักแค่ไหนคะ
สามวันแล้วแต่อาทิตย์หนึ่งบางทีบางอาทิตย์ที่ว่าเพราะว่าเวลาเลิกงานมันไม่เหมือนกันบางทีก็ออก่ที่ฟิตเนสตามตามทุกที่ใน
อ่า ใช
ครับ
กรุงเทพ
อ่ะแล้วหมูหันขายได้ดีไหม
แต่ว่าสุดท้ายถ้ามันไม่ไหวจริงๆเลิกสี่สองทุ่มก็ต้องกลับไปเล่นที่บ้านอะไรนะ
อืม อ่า
หมูหันขายดีไหม
หมูหันขายดีไหม
โอ้โหต้องจอง ศูนย์หกสี่หนึ่งห้าศูนย์หกแปดสี่ศูนย์ โทรไปหรือถ้าสนใจเข้าไปที่ เฟสบุ๊ค ครัวลุงรงค์โพธารามบายจตุรงค์ฟาร์ม
บางทีเนี่ยหมูหันเนี่ยต้นทุนมันแพงไง
อืม
ครับ
อ่า
ตัวหนึ่งพันห้าตัวใหญ่ใช่ไหมที่ลุง
อืม
เออ
ตัวเล็กพันสองแหละอย่างนี้ลุงเขาวางแผนใหม่แล้วก็คือค้นได้แล้วคือไอ้หนังหมูที่ลุงลงแปะเนี่ยมันเป็นแป้ง
อืม
อืม
อ่า
แล้วเขาก็ไปวางตัวหมูที่ที่ลูกค้าไม่กินอ่ะแล้วไปวางเป็นแผ่นๆ
อ่าอันนี้ช่วยเขาขายหรือว่าอะไรฮะ
ใช่แล้วเราก็
อันนี้ยังช่วยนะยังช่วยดี
เออ
อันนี้โอเคเนาะอันนี้ถือว่าโอเค
นะยังพูดดีนะ
เออ
ยังเป็นแป้งนะโอ้วันซืนไปออกอีกรายการหนึ่ง
เออ
อ๋อ
หนังหมานะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมีเกมให้เขาเล่นกันด้วยด้วยความที่สองคนเนี่ยเป็นคนบ้าพลังทั้งคู่แต่เดี๋ยวเราจะมีการมาวัดพลังกันแต่จะเป็นพลังอะไรเดี๋ยวรอกันนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเตรียมเกมก่อนแล้วส่งพี่แดนนี่
ครับ
ไปช่วงถามแรงตอบตรง
มาถึงช่วงถามแรงตอบตรงนะครับคำถามแรกเนี่ยสำหรับลุงลงนะครับว่าจริงหรือไม่ที่ ลุงลงเนี่ยอยากได้แจ็คเป็นลูกเขย
จริงครับ
โอ้โหตอบง่ายขนาดนี้เลย
พ่อ
เพราะว่าคนนี้เป็นคนที่เราถูกใจที่สุดแต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะแจ็คมันก็มีแฟนแล้วน้องคุณ
เออ เออ
แฟนเขาน่ารักนิสัยดีแต่ว่าถ้าเป็นไปได้จริงอยากได้แจ็คเป็นลูกเขยเพราะว่าจะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเลย
ครับ
โอ้โห
แล้วลูกเขยคนนี้เวลาจะเข้ามาเผลอๆนี่ไปกับพ่อตาไปเป็นตลกคู่แล้วถ้าคู่นี้เจอกันเมื่อไหร่นะแล้วเล่นนะไม่มีตลกคู่ไหนจะมาทำลายได้
ครับพ่อ
จะไม่มีตลกคู่ไหนที่จะมาฆ่าได้
ล้มไม่ได้
เพราะเวลาลุงโยนมุกให้แจ็คแจ็คตอบกลับมันฮา
เออ
มันมันฮา
แต่ไม่กล้ารับงานคู่กับพ่อพ่อเอาเยอะ
แต่ว่าพ่อก็ต้องใช้เงินไง
แล้วสเปคลูกเขยเนี่ยเอากันจริงๆเป็นยังไงฮะสเปคลูกเขย
ก็ถามไอ้เฟิร์นมาไงเฟิร์นก็บอกว่าอย่างแกเนี่ยได้เลย
อ๋ออย่างผมได้เลยนะอ๋อเยี่ยมเลยแสดงว่าผมก็ได้
ไม่ต้องคิดอะไรเลยฮะ
ไอ้แจ็คไม่ดีตรงไหน
เออไอ้แจ็คเลยที่ตรงไหน
อ่ะไอ้แจ็คไม่ดีตรงไหน
เดี๋ยวหลานกูออกมาพุงกระป๋องสกปรกเกาขุยอย่างเงี้ยเหรอ ตา ตา เป็นไรลูกคลันน่ะ
จริงหรือไม่ที่ลุงลงเนี่ยหวงลูกออกสื่อเพราะอยากจะได้งานอีเวนต์
โอ้โห
ไม่จริงเลยครับ
เอาไม่จริงเหรอ
ใช่งานอีเวนต์ก็มันไม่ได้เข้าลุงอยู่แล้วเข้าไอ้เฟิร์นกับไอ้นิกกี้ลุงลงกับไอ้แจ็คอะเงียบเลย
ใช่
เงียบเลยเหรอฮะ
ส่งแทบตายอ่ะเราสองคนอ่ะส่งให้มันอ่ะ
เออ
เออเล่นเล่นกัน
สามเดือนกว่าเนี่ยเพิ่งได้มางานเนี้ย
อันนี้ถามแจ็คบ้าง
ครับพี่
จริงหรือไม่แจ็คเนี่ยหลอกขายของคนทั้งวงการเลยเนี่ย
จริงฮะ
เราขายของอะไรบ้าง
ไอ้เฟิร์นยังโดนเลย
เอาโดนอะไรฮะ
โดนของเล่นไป
โดนของเล่น
เออ
เล่นอะไรครับ
ก็ทำมาเป็นพูดแบบไอ้แจ็คมึงไปหลอกคนนู้นคนนี้ไอ้แจ็คมึงไปสุดท้ายโดนกูซะ
อ๋อ
โดนขายของเล่นโดนขายของเล่น โดนขายของเล่นไม่ใช่
อ่า
ชื่นชมมันคือมันก็วิธีหาเงินน่ะคนเรามันก็ต้องมันก็ต้องดิ้นรนน่ะนิดหน่อยก็ต้องเอาอย่าไปหมิ่นเงินน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ เฟิร์นซื้อไปเท่าไหร่
มันสั่งของผมเป็นแสนเลยบางที
ไม่เคยได้สักบาท
เคยเป็นเงินสดอ่ะมันเอาเงินสดแจ็คแจ็คเงินสดกูเหลือ
กับลูกเนี่ย กับลูกเนี่ยไม่เคยได้ พ่อเสียใจมาก
ไม่ให้นะ
เอาให้แต่แม่ให้แต่แม่
ไอ้แต่แม่
เอาแล้ว
น้ำตาสวยหน่อยเลย
แล้ว
มะนาว น้ำมะนาว
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปรี้ยวเลยอ่ะ
อยากจะดื่มไหมล่ะฮะจริงๆแล้วพิธีกรเขาต้องดื่มถ้าเกิดเขาตอบคำถามหมด
แล้ว เขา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 ดื่มมา
ดื่ม อ่าโอเคดื่มด้วยกันเลยช่วงถามแรงตอบตรงนะครับก็
อ่า
ตอบทุกคำถามเลยแต่ว่า
อร่อยตรงไหนวะ
เดี๋ยวเราไปช่วงเล่นเกมวัดพลังกันบ้างครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราต้องให้ทั้งสองคนเนี่ยเขามาวัดพลังร่างกายกันหน่อยดีกว่ามีพลังขาพลังลมพลังแขนใครที่ชนะสองในสามเกมก็คือเป็นฝ่ายชนะไปเลย
เกมที่หนึ่งค่ะ เกมวัดพลังขา เราจะให้ทั้งคู่เอาขาหนีบกันไว้ แต่ละคนจะต้องต้านพลังของอีกฝ่าย คนที่ขาอยู่ด้านในก็ต้องต้านพลังการหนีบของขาที่อยู่ด้านนอก ส่วนคนที่ขาอยู่ด้านนอกก็ต้องพยายามหนีบขาด้านในให้หุบให้ได้ภายในเวลา สามสิบ วินาที เราจะแข่งทั้งหมด สาม ครั้ง ใครชนะ สอง ใน สาม ถือว่าชนะเกมนี้ไปเลย
อืม
เดี๋ยวเราจะมีบทลงโทษอะไรต่าง
มัน
เออมีบทลง
มันสู้ลุงไม่ได้หรอกเพราะลุงก็
โอ้เหรอ
ๆแต่ดูท่าทางก็
เล่นขาประจำออกกำลังกายอ่ะ
โอ้พร้อมมาก
เนี่ย
ถ้าแพ้
แค่ อ่า
เลิกยืมเงินผม
ตกลงเรื่องยืมเงินเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ได้ไหมขอแค่นี้แหละ
โอเค
อย่าโทรมาว่าแค่ลุงช็อตเลิกยืมเงินผมได้ไหม
ครับเข้าใจแล้วครับคนดูเขาเข้าใจแล้วว่ากูยืมจริง
ถ้าแพ้
เป่ายิงฉุบก่อนใครชนะจะได้เลือกว่าจะเป็นขาในหรือขานอก
อ่าสี่สามสอง
ชนะผมขอขาในก่อนครับ
สามสองหนึ่งเริ่ม สามสิบวิโอ้โห
โอ้โหโห เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาดูหน้าดูหน้าแจ็คดูหน้าแจ็ค
มาแล้
โอ้
วมาแล้ว
ยไม่ได้
เราเด็กกว่าเขาตั้งยี่สิบปี
อย่าลืมบวกอายุกันไปด้วยนะครับบวกอายุกันไปด้วย
โอ้
ห้าสิบหกนะครับอันนี้สาม่สิบ
นี
สามสิบเอ็ดนะครับ
สลับกัน
โอเค
โอ้โหนี่แบบล้อมรอบไปด้วยขาอะไรเนี่ย
ได้เลยนะเนี่ย
เจอดี
โอ้ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มาก
สามสองไป เวลาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออ
สิบห้าวิแล้วสิบห้าวิ
ได้เปล่า สิบแปดสิบเก้าได้เปล่าได้เปล่า
ลง ลงอีกนิดเดียวลงลงอีกนิดเดียวลงอีกนิดเดียว
ได้เปล่า ได้ ดูนะ ได้เปล่าห้าสี่สามสองหนึ่ง
เล่นกูเหรอ เล่นกูเหรอ เล่นกูเหรอ
สามสิบวิแล้ว
แจ็คแพ้ ตอนนี้นะคะลุงลงชนะสองในสามเพราะฉะนั้นลุงลงชนะไปหนึ่งเก
เย
เกมที่สองค่ะ เกมวัดพลังลม เกมนี้ง่ายๆเลยค่ะ แต่ละคนจะต้องเป่าเทียนให้ดับมากที่สุดภายในหนึ่งครั้ง ใครเป่าได้มากที่สุดชนะเกมนี้ไปค่ะ
เอาผมให้คุณก่อน
อ้าวโอเคเราจะได้มีเป้าหมายว่าเราต้องเท่าไหร่
อ่าลุงลงก่อนนะฮะ
เฮ้ยขาเหยียบเต้น
ลมเดียวเท่านั้นนะครับ
เหยียบไหมเหยียบไหม
โอเคไม่เหยียบ
ลมเดียวนะ
หนึ่ง
ไหม
สอง
พรุ่งนี้ทำอะไร
หนึ่งสองสาม
ว้ายน้ำลายเล่นแนวน้ำลายว้าย
สาม
สามารถ
สามเองเบามากเบามาก
สาม สามสามสาม
เบามากแพ้เลยไหม
อะไรนะ
เอ
อันนั้นแน่แพ้
แพ้เลยไหม
แพ้เลยไหมเห
เลยไหม
อ
รอ
อุ้ยแพ้เลยไหมนั่นแน
ว่ามันไม่ใช่ง่ายๆไอ้แจ็คอ่ะหนึ่งสองสาม
่ นี่
สี่
ลอง
ลบ
เพราะฉะนั้น
อ่ะโอเค
หนึ่งเท่าต้องไปวัดกันเกมสุดท้ายค่ะ
เออ
ส่วนเกมที่สาม เกมวัดพลังแขน เราจะให้ทั้งคู่แข่งกันคีบลูกปิงปอง จากอีกโต๊ะไปยังโต๊ะฝั่งตรงข้าม ภายในเวลา สามสิบ วินาที ใครคีบลูกปิงปองได้มากที่สุดก็ชนะไปเลยค่ะ
มาถึงเกมชิงดำกันค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็ตอนแรกเนี่ยเราจะบอกเทคนิคนะ
เออเทคนิคในการคีบแต่นี่ไม่ให้บอกใช่ปะ
เออ
ไม่เอาไม่เอามันไม่มันต้องฝึกมาจากนี่เลย
เอ้ยมันเป็น
เพราะผมเป็นลูกคนจีนเชื่อพี่ชั่วชาปู่ย่อหลาย
ได้ไหม
โอ้รู้ว่าต่ำเม่
เนี่ยเนี่ยวัยรุ่นเขาเล่นกันอย่างนี้แล้ว
ไม่ต้องเล่นกับมันเป็นพิธีกร
เออเขาเล่นแนวนี้กันแล้ว
คันไม้คันมือ
เออ
เหย่งก็มันเหย่งจีฉี่มันไม่ได้แล้ว
ลุง
เออ
ถ้าชนะเกมนี้ก็คือกลายเป็นผู้ชนะไปเลย
ใช่
คีบตะเกียบมาตั้งแต่เด็ก
นี่
สามสิบวินาทีนะลุงนะ
ๆจ้า
ครับ
เริ่มค่ะ
เริ่มเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห เฮ้ยโอ้โหได้
ไปแล้ว ช้าไปแล้วเวลาช้าไปแล้ว
สิบวิแล้วครับ
ช้าไปแล้ว
สามลูกแล้วครับแจ็คครับ
เก่งมาก
ช้าไปแล้ว
เอาแจ็ค
ระวังคมลื่นนะลุงนะ
ช้าไปแล้ว
แจ็คสี่ลูกแล้วเอาเลยครับยี่สิบวิแล้วยี่สิบสอง
ช้าไปแล้ว
เฮ้ยเก่งมาก
ยี่สิบสามห้าสี่
ช้าไปแล้วสามสองหนึ่งศูนย์หมดเวลา
สามสอง หนึ่ง
หมดเวลาครับ
หมดเวลา ได้ไปกี่ลูกครับดาวครับ
ได้ไปหกล
หูกลูกเราเราไม่มีอันนี้ไม่เหลือ
ก เดี๋ยวเจ๊
อะไรอ่ะ
ไหนบอกเป็นคนจีนใครเขาคีบด้านนี้กัน
อ้าว ผมจีนว่าตุ๋งคือเป็นจีนแบบ
จีแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วสามสิบวินาทีเริ่มค่ะ
เริ่มสามสิบวิ ลูกแรกไม่ขึ้นเลยครับ
แจ็ค เออเอาธรรมดาดีกว่า
เอาใหม่ด้วยเอาใหม่
ไม่ได้
ไม่อะไรเร็วๆ
เฮ้ย สามสิบวิหมดเวลา
ไม่ได้ไม่ได้สักลูกหนึ่งเลยไม่ได้สักลูกหนึ่งเลย
หมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วฮะ เรียบร้อยแล้วฮะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนของผมมันลื่นอ่ะมันลื่นอ่ะ
ลื่นเหรอ เอา
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ทำเพื่ออะไร
แล้ว
สรุปแล้วลุงลงชนะเกมนี้ไปอีกหนึ่งเกมแสดงว่าลุงชนะไปสองต่อหนึ่ง
ลุงเก่งมากลุงเก่ง
แล้วเราบอกเลยนะว่าวันนี้เรื่องของการลงโทษเนี่ยไม่ได้เบาเพราะเราเคยโดนมาแล้ว
อืม ใช่ก่อนจะลงโทษฝากผลงานกันสักนิดนึงครับ
นี่ ฝากคนลุงลงด้วยก็ได้ค่ะ
คนลุงลงโพธารามบายจตุรงค์ฟาร์มพิมพ์เข้าไปแล้วจะรู้รายละเอียดเยอะแยะเลยสนใจหมูหันต้องจองอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องจอง
แจ็คล่ะมีงานมีการอะไรบ้างคะ
ครับตอนนี้ก็มีงานเกี่ยวกับก็คือเล่นมุกหยาบคายแล้วก็ เด็กก้าวร้าวครับผมยอมโดนด่าในโลกโซเชียลเพื่อให้พ่อแม่ผมสบาย
อ่าโอเค ได้ได้ได้ ได้
มันดึงดราม่าเฉยเลยว่ะ
ดึงเข้าไปดราม่าเลย
วันนี้วันนี้ขอขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ลุงลงแล้วก็แจ็คแฟนฉันมาก
ครับผม
โอ้ย
เอาแล้วครับแจ็คครับ
อ๋อ
มาแล้วครับ
พ่ออย่าทำหนู พ่อ อ๋อ อ๋อ โอ้
โอ้ยดื่มน้ำด้วย
โอ้
เห็นไหมล่ะครับท่านผู้ชมการออกกำลังกายดูแลตัวเองก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ตัวอย่างก็มีให้เห็นอย่างนี้ล่ะครับแจ็คอายุน้อยกว่าลุงรงตั้ง ยี่สิบห้า ปี ดันมาแพ้ลุงรงซะได้ แต่พอเห็นการลงโทษแล้วก็แอบสงสารแจ็คอยู่เหมือนกันนะครับ ชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment และยังมีอีกหลากหลายรายการให้ได้เลือกชมอีกด้วยนะครับ อย่าท้าทายอำนาจของโควิด การสวมใส่พระเครื่องและอาบน้ำมนต์ไม่ได้ช่วยคุ้มครองท่าน เท่ากับการใส่หน้ากากอนามัย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจริญพร สวัสดีครับ
Dark Zone เรื่องเล่าจากมุมมืด
หนูเป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่พร้อมที่จะมีความรัก ตอนนั้นหนูท้องได้สามเดือน เรากลับมารู้ว่าเขามีภรรยาอยู่แล้ว
ครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่มีความสุขมากๆ แต่อยู่ดีๆหลังๆพ่อก็เปลี่ยนไป อาการแบบเนี้ย มันเหมือนคนโดนของนะ แต่สุดท้ายเราก็ไปเอาน้ำมนต์มาให้พ่อกิน แล้วพ่อก็อ้วกออกมาเป็นเส้นผม แล้วมันก็เหม็นเหมือนศพ
ผมแต่งงานมาสองปีครับ ผมกับเมียคือเราต่างคนต่างอยู่คนละที่กันครับ แต่ตัวผมเอง ยอมรับว่าเป็นคนเสเพเกเร ชอบ ไปเที่ยวอาบอบนวด ระหว่างที่ผม กำลังยืนอยู่หน้าตู้ ผมกลับไปเห็นเมียของผมเอง
เรารับซื้อเรื่องราวในมุมมืด คุณอาจได้เป็นส่วนหนึ่งของรายการทอล์กแนวใหม่ บทเรียนชีวิตของคุณอาจเป็นอุทาหรณ์ให้ใครหลายคน ส่งเรื่องราวของคุณมาที่ Facebook Dark Zone แล้วพบกัน
วันนี้เราจะมาพูดถึงการป้องกันกลิ่นอับบนเสื้อผ้ากัน การบิดเอาน้ำออกจากผ้าให้มากที่สุด มันก็จะช่วยป้องกันกลิ่นอับชื้นร่นเวลาในการตากในการอบเสื้อเหม็นเนี่ยพอมันชินแล้วอะเขาจะไม่ได้กลิ่นละกลิ่นเหม็นอับเหม็นอับเหม็นอับชื้นเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ
คุณครูคะ
จ๋า ฉันรู้ว่าเธอจะถามอะไรอีก
จะทำยังไงอะเวลาออกกำลังกายแล้วเราขี้เกียจ แบบเรารู้สึกแบบขี้เกียจจังเลยวันเนี้ยแต่แบบเอ้ยใจมันอยากออกนะ
ง่ายมากเลยให้คิดว่าเหลือเวลาหายใจไม่อีกเท่าไหร่แล้ว
เราเสร็จแล้วใช่ไหมคะวันนี้ไปค่ะสี่โมงแล้วค่ะ
เวลาหายใจมีน้อยลงแล้ว คิดอย่างนี้คิดง่ายๆ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ